กาฬสินธุ์ 10 เรือเยาวชนนมกล่องจังหวัดอุบลราชธานี 11 เรือคำปลิวละอองลม บ้านบ่อบ้านเขาบ่อตำบล คำน้ำแซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดงานประเพณีการแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้า ตำบลหนองบัวประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวท่านสมชายเพ็งประจิตนิพนธ์ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านปลัดอาวุโสอำเภอท่าตูมท่านสมาชิกสภาจังหวัดนะคะและพี่น้องชาวบ้านม่วงมูลและพี่น้องที่อยู่ฝั่งแม่น้ำมูลทางด้านทิศเหนือที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ถึงเสด็จพ่อร.5นะคะก็อาจจะมาชุดแปลกๆนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในนางรำยังไงก็ตามนะคะดิฉันรู้สึกนะคะภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่วันนี้เนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีนะคะในการเปิดการแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าตำบลหนองบัวประจำปี 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวร่วมกับประชาชนชาวตำบลหนองบัวในวันนี้การจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าตำบลหนองบัวเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและต้องขอขอบพระคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากแดนไกลและต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาชมงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้า จากรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวว่าการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวได้มีมาแต่โบราณนะคะนับตั้งแต่บรรพบุรุษได้เห็นการไกลและได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานในทุกๆปีนะคะจึงทำให้มีการจัดการจัดงานในวันนี้
ตอนนี้ทางประธานกำลัง
ต่อไปตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลาน ขอให้พี่น้องชาวบ้านม่วงมูลและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว
กำลังกล่าวเปิดงานอยู่
จงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้เพื่อและพัฒนารูปแบบให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชาวตำบลหนองบัวท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้มาเที่ยวชมงานในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสวัสดิภาพปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและสมหวังทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าตำบลหนองบัวประจำปี 2567 ณ บัดนี้ค่ะ
ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับท่ามกลางสายลมและแสงดอทอขอเรียนเชิญท่านประธานครับ ได้ปล่อยลูกโป่งครับ เรือทุกลำนะครับไปตรง ประธานจะปล่อยลูกโป่งนะครับเชิญประธานครับ